วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายฉัตรชัยวงศ์ชูเลิศ ประธานเครือข่ายเฝ้าระวังทุจริตส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น พร้อมกับเจ้าหน้าที่รัฐนำโดยนายวรัญญู ปลัดอำเภอปากช่อง นายยงยุทธนพพานิช ตัวแทนอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา นายเกียรติศักดิ์ทรงศรี นายช่างสำรวจชำนาญการนิคมสร้างตนเองลำตะคอง และปลัดเทศบาลตำบลหมูสี ได้ลงพื้นที่ตำบลหมูสีและตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงกรณีการครอบครอง หรือเปิดร้านจำหน่ายหินอ่อน หรือหินอื่นๆ ถูกต้องตามพรบแร่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และแก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่อย่างไร ด้วยนายฉัตรชัยวงศ์ชูเลิศ ประธานเครือข่ายเฝ้าระวังทุจริตส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น ได้รับการร้องเรียนจากสมาชิกเครือข่าย ว่าให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง การครอบครองหินแร่ในสถานที่หรือพื้นที่ตามภาพที่ส่งมาด้วย อยู่ที่บ้านท่าช้าง ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยเปิดหน้าร้านขายหินและอื่นๆอีกหลายรายการ ว่าเป็นการครอบครองถูกต้องหรือไม่อย่างไร จึงมีประเด็นให้ตรวจสอบดังนี้ หนึ่ง ตามที่ภาพถ่ายส่งมาด้วยนั้น ผู้ครอบครองหินได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจหน้าที่หรือไม่ สอง ให้ตรวจสอบการครอบครองหินตามภาพดังกล่าว ว่าได้มาจากการขุดหรือได้รับอนุญาตสัมปทานมาจากแหล่งใด และ สาม ผู้ครอบครองหินแร่ตามภาพดังกล่าว มีใบอนุญาตให้ครอบครองหินแร่เฉพาะรายหรือไม่ ทั้งนี้เนื่องจากมีบทบัญญัติของกฎหมาย หากผู้ใดดำเนินการทำเหมืองแร่ หรือมีไว้ด้วยประการใดๆ ย่อมมีความผิดตามกฎหมาย ดังนั้นถ้าเป็นการที่ให้ดำเนินการสอบข้อเท็จจริงนั้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมิได้เป็นการกลั่นแกล้งผู้ใด โดยนายยงยุทธนพพานิชตัวแทนอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ทั้งหมด สี่ แห่ง รวม สี่ ราย ว่ามีบางรายที่เห็นว่าอาจเข้าข่ายทำผิดกฎหมาย ส่วนรายอื่นคงต้องรอผลจากการประชุมของคณะกรรมการ เพื่อพิจารณาอีกครั้ง และจะได้ทำหนังสือแจ้งต่อเครือข่ายเฝ้าระวังทุจริตให้ทราบในรายละเอียดอีกครั้ง และตนต้องขอขอบคุณองค์กรเครือข่ายที่เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อช่วยรักษาผลประโยชน์ของชาติดำเนินการประกอบอาชีพที่ถูกต้องต่อไป
ครับ ก็ขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในนามของเครือข่ายเฝ้าระวังทุจริตส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น นะครับที่ได้รับหนังสือนะครับร้องเรียนนะครับแล้วก็ได้ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ดูระเบียบข้อกฎหมายประกอบ ในพื้นที่ที่พี่น้องสื่อมวลชนอยู่ในวันนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นทางสาธารณะนะครับและก็อยู่ในเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคองนะครับถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ตามภายใต้พระราชกฤษฎีกานิคมสร้างตนเองนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับแต่ประเด็นมันอยู่อย่างนี้นะครับว่า หินนะครับ หินที่เราปรากฏเห็นพี่น้องสื่อมวลชนเห็นอยู่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นในเรื่องของเป็นแร่นะครับแร่ซึ่งมันก็จะเข้าพระราชบัญญัติแร่ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมอีกหลายฉบับนะครับตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับในตรงนี้ ในการลงพื้นที่วันนี้นะครับก็มีทางอำเภอปากช่องนะครับทางอุตสาหกรรม นะครับทางอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็มีหลายหน่วยงานเทศบาลนะครับพื้นที่นะครับทาง นิคมสร้างตนเองลำตะคองนะครับเพื่อ ให้มาได้รับรู้รับทราบนะครับ ว่า ในพื้นที่นั้นเนี่ยได้มีการดำเนินการใดๆนะครับทีนี้ ข้อเสนอแนะของภาคประชาชนและเครือข่ายนะครับ แนะนำให้ทางผู้มีอำนาจหน้าที่นะครับประชาสัมพันธ์หรือแนะนำ ผู้ประกอบการ ผู้ที่มีหินไว้ครอบครองตามพรบแร่นะครับซึ่งในตรงนี้เดี๋ยวผมจะ อ่านใน ข้อกฎหมายนะครับตรงนี้ว่าการมีไว้ครอบครองนะครับมีไว้ครอบครองยึดถือหรือรับไว้เพื่อการใด นะครับหรืออื่นๆและไม่ว่าจะเป็นการเพื่อขายเพื่อขนส่ง เพื่อใช้ หรือเพื่อประการใดๆและให้รวมถึงทิ้งไว้หรือปรากฏอยู่ในพื้นที่ อยู่ในความดูอยู่ในความครอบครองด้วย นะครับ เว้นแต่แร่นั้นปรากฏอยู่ตามธรรมชาติโดยมีลักษณะ หรือลักษณะปรากฏอยู่ของแร่นั้นผู้ครอบครองไม่อาจทราบได้ นะครับลงท้ายตรงนี้ก็คือหมายความว่า ผู้ครอบครองหรือว่าผู้ที่หินที่อยู่ในที่ดินของเราเนี่ยต้องบอกว่า ผมมาอยู่ตรงนี้นี่ก็เห็นหินก้อนนี้ อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ผมไม่ได้ไปแตะต้องผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น นะครับอันนี้คือใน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 ข้อกฎหมายของพรบแร่ ก็เรียนไปยังผู้มีอำนาจหน้าที่ในตรงนี้นะครับ การลงพื้นที่วันนี้นะครับ ไม่ได้นำมาเพื่อเป็นการจับกุม หรือเอาผิดนะครับแต่เป็นเพียง การนำเสนอนะครับว่าให้มีการประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการ และผู้ที่ครอบครองแร่ตรงนี้ ไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย หลักใหญ่ใจสำคัญนะครับตรงนี้ในการดำเนินการของคณะทำงานของเครือข่ายเนี่ยเพื่อว่าให้รัฐเนี่ยได้ค่าภาคหลวง นะครับกับแร่ นะครับอย่างน้อยได้มีการเสียภาษีให้ ท้องถิ่นก็คือเทศบาลตำบลหมูสี เสียค่าภาคหลวงนะครับตามระเบียบตามกฎหมายของอุตสาหกรรม ที่เขามีอยู่นะครับนี่คือเจตนาของคณะทำงานของเครือข่าย ในวันนี้ครับ
เอ่อเอาเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าที่ตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ พื้นที่เนี่ยเป็นของนิคมสร้างตนเองลำตะคองนะครับ แต่โดยหลักจากลักษณะของหิน หรือ แร่เนี่ยหินที่เป็นแร่เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ปรากฏอยู่ตามธรรมชาตินะครับ มันมีการ ขุดหรือเคลื่อนย้าย ออกมานะครับ ทีนี้มันก็ต้องดูว่า ในเบื้องต้นเนี่ย ก็คือนิคมลำตะคองสร้างตนเองเนี่ย ในฐานะเจ้าของทรัพย์นะครับ ก็ต้องตรวจสอบว่าการกระทำเนี่ย ในการที่ขุดหรือเคลื่อนย้ายหินออกมาเนี่ย ผู้ผู้ที่กระทำเนี่ยเป็นใครในเบื้องต้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับที่เราตรวจสอบเนี่ยเราจะเห็นว่าสภาพเนี่ยมันเป็นการขุดการมารวมกองกันไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้มีการแปรสภาพหมายถึงว่าลักษณะหินยังเป็นลักษณะหินที่ เป็นรูปร่างตามธรรมชาติ ไม่ได้มีการตัดแต่งบท หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ในกรณีแบบนี้ถ้าถ้าการกระทำเนี่ยไม่ได้มีเจตนา จะได้มาซึ่งแร่ตั้งแต่แรกนะครับหมายถึงว่าผู้กระทำแต่ผมก็ไม่ทราบในกรณีนี้ผู้กระทำเป็นใครนะครับ ได้รับอนุญาตจากเจ้าของทรัพย์หรือไม่นะครับถ้าได้รับอนุญาตในกรณีได้รับอนุญาตจากเจ้าของทรัพย์ก็จะมาขอครอบครองจากเราได้นะครับ ในกรณีนี้ก็ก็ต้องทีละสเต็ปนะทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ทางนิคมสร้างตนเองเนี่ย ต้องต้องไปสืบสืบว่าที่ตรงเนี้ย ต้องไปตรวจสอบว่าที่ตรงเนี้ย บริเวณนี้นะครับได้อนุญาตให้ผู้ใดใช้ประโยชน์นะครับ ในเบื้องต้นแล้วเราก็ต้องไปสอบถามผู้ที่ ได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ หรือผู้ใดไม่ได้รับอนุญาตใช้ประโยชน์ แต่กรณีที่ไม่มี ทางนิคมเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ผู้ใดใช้ประโยชน์เนี่ยก็ต้องไปสืบต่อว่าใครที่เข้ามาลุกล้ำมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ในกรณีนี้เราก็ต้องไป ตรวจสอบว่าหินที่ได้รับการแปรรูปหรือแกะสลักหรือตัดเป็นหินประดับนะครับ ว่า หินนั้นได้มาจากไหนนะครับ ถ้าได้จากประธานบัตร ก็ต้องแสดงหลักฐานการชำระค่าภาคหลวงหรือที่มาของหิน ในกรณีที่ไม่ได้จากประธานบัตรก็ต้องแสดงว่าหินอย่าง ได้มาจากการกระทำใดๆ มีเจตนาจะทำเหมืองไหมนะครับ
ในตรงนี้นะครับก็ผมเองได้มีหนังสือถึงอุตสาหกรรมนะครับก็เดี๋ยวอุตสาหกรรมก็คงทำหนังสือ ตอบตามกระบวนการตามห้วงเวลาของกฎหมายนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับตรงนี้เนี่ย คือหน่วยงานราชการนะครับที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยจะต้อง ดำเนินการประชาสัมพันธ์นะครับทางสื่อหรือทางช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพรบแร่ นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับว่าสมมุติว่า มีหมอดูทักนะฮะว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเอาหินก้อนนี้เนี่ยไปบูชาไว้ในบ้านนะครับ ก็จะมีให้เกิดโชคเกิดลาภ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับเขาเข้าใจในระเบียบข้อกฎหมายนะเขาก็จะไม่เอาหินนั้นไปเพราะเขารู้ว่ามันแร่แล้วมันผิดกฎหมายนะครับบางครั้งเนี่ยคนที่มีแร่ไว้ในครอบครองนะครับหินตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะขาดเจตนานะครับ นะครับขาดเจตนา ว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะแต่แน่นอนครับประชาชนคนไทยทุกคนมันต้องรู้กฎหมาย แต่ไม่ใช่เราจะมาพูดว่าอะไรก็กฎหมายกฎหมายทั้งหมดไม่ใช่ ทั้งนี้นะครับเพราะผู้มีอำนาจหน้าที่เนี่ยจะต้องประชาสัมพันธ์นะ สิ่งสำคัญเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ทางสื่อครับ นะครับเปิดแถลงข่าวเลยนะครับที่สำนักงานอุตสาหกรรมหรือเปิดแถลงข่าวที่ สำนักงานของนิคมสร้างตนเองลำตะคองเพื่อให้ความรู้ นะครับในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นตราบใดนะครับ ในเขตพื้นที่นิคมสร้างตนเองเนี่ยมีเกือบ สองแสนกว่าไร่ ป่า watershed area ก็เป็นแสนป่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แสนหักออก สองหมื่น นะครับ ทีนี้จะต้องทำความเข้าใจว่าถ้าผู้ใดจะกระทำการด้วยประการใดๆขุดดินถมดินเอาหินเนี่ยจะต้องมาขออนุญาต ให้อธิบดี กรมพัฒนาสังคมสวัสดิการ มีใบอนุญาตเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็ให้ไปดำเนินการขออนุญาตทำหินทำแร่ต่างๆกับ ท่านอุตสาหกรรมที่ท่านได้เปลี่ยนไว้ในตรงนี้ครับผม
ที่แรกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการไปเข้าไปในพื้นที่ ของของทางราชการคือที่ป่าสงวนแล้วก็คือที่นิคมสร้างตนเองลำตะคอง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นที่สงวนนะครับทีนี้เนี่ยมันก็เข้าข่ายเข้าไปบุกรุกที่ของรัฐ นะครับแต่ว่าในการจะไปบุกรุกที่ของรัฐเนี่ยไปการไปทำไปในการ ตักการขุดการถมแล้วได้หินมาก็กองอยู่ในที่เดิมนะครับในจุดเริ่มต้นของตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นประเด็นของเจ้าของพื้นที่ก็คือนิคมสร้างตนเองนะครับต้องไปตรวจสอบว่าใครมาบุกรุกนะครับ แล้วแต่ในกรณีของพรบแร่เนี่ยมันเพราะว่า
ชี้แจงให้รับทราบ
หินนี้ก็ได้มายังอยู่ในพื้นที่อยู่ ครับ ยังไม่มีเจตนา
จุดที่สองที่เดินทางมา
จุดที่สองเนี่ย เขาก็เอาหินมาประดับนะครับ แต่โดยหลักแล้วเนี่ย การครอบครองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะจะครอบครองเพื่อการพาณิชย์ นะครับส่วนจุดที่สามเนี่ยมันเป็นลักษณะการรวมกองรวมกองอาจจะ ดูแล้วอ่ะคือบริเวณเนี้ยมันก็จะมีหินอยู่ในพื้นที่นะหินที่ลอยอยู่ ในการทำเกษตรเนี่ยเวลาการเคลียร์ลิงพื้นที่เนี่ยผม เพื่อการเกษตรอะไรเนี่ยเขาผมคิดว่ามันได้ได้พวกนี้มาได้พวกหินหินพวกนี้มาแล้วมารวมกองไว้เพื่อที่การพาณิชย์มีการขนย้ายอย่างเนี้ย มันเข้าข่ายว่ากรณีแบบนี้มันต้องขอครอบครอง นะครับแต่ในกรณีเนี้ยมันการ จากเบื้องต้นที่ผมไปสอบถามเขาเนี่ยก็หินเนี่ยก็ได้มาจากพื้นที่เขานะครับ แล้วก็เอามาใช้ประดับ ผมก็ไปพิจารณาอีกทีครับว่าในกรณีแต่ในกรณีที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะจะชัดเจน
หลังจากนี้ก็จะทำหนังสือชี้แจงให้ กลุ่ม
คือในกรณีเนี้ยผมก็ต้องทำหนังสือชี้แจงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับเพราะที่มาตรวจสอบวันนี้ก็มีทั้งอำเภอนิคมสร้างตนเองแล้วก็ทาง เครือข่ายเขานะครับส่วนอันไหนที่เข้าข่ายที่ ผิดพรบแร่เราก็ต้องดำเนินการ ตามกฎหมาย นะครับ
난 기도해봐요. 내 맘이 자꾸 그대란 사람 놓지 말라고 하네요. 욕심을 내라면 바보 같은 말을 하네요.
Audio Jungle. Audio Jungle.